นะครับว้าอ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 ิ๊วนะครับคุณณัฐธิดานะครับลุงมงคลถ้าเขามี ดี เอ็น เอ ของลุงพลลุงมงคลจะทำอย่างไรอ๋อถ้ามี ดี เอ็น เอ ของลุงพลนะครับเนาะอ่า <coughs> เอ่อ ดี เอ็น เอ เนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะครับเนาะบางคนก็อย่าง เอฟ ซี ยังไม่เข้าใจว่า ดี เอ็น เอ ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเนาะต้องเจอ ต้องติดกับตัวเด็กนะครับต้องติดกับตัวเด็กนะครับเนาะต้องติดกับตัวเด็กนะครับนายแพทย์แพทย์เขาก็ออกแถลงการให้ชาวโลกรู้แล้วไม่มี ดี เอ็น เอ ของใคร นะครับนะนี่แหละครับนะมันไม่มี ดี เอ็น เอ ของใครนะครับคุณนันทิดานะครับณัฐธิดานะครับถ้ามี ดี เอ็น เอ ของลุงอ่ะตั้งแต่แรกเขาจับลุงไปตั้งแต่แรกแล้วครับขอให้มี ดี เอ็น เอ นะครับเพราะว่าคดีนี้นะครับ ที่ไอ้นัทที่ไอ้ออฟนะครับเนาะไอ้ออฟอ่ะมันไปทำกับน้องหญิงไว้อ่ะที่ไอ้พวกนั้นเอามาเปรียบเทียบนะครับที่ไอ้หัวหลอดไฟไอ้ทนายปากห้อยเอามาเปรียบเทียบกันนะนะครับเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันเหมือนกันแต่ไม่มีประจักษ์พยานถึงแม้ว่ามันไม่มีประจักษ์พยานนะครับแต่ ดี เอ็น เอ ของไอ้ออฟเนี่ยมันไปติดแขนติดเนื้อตัวของอ่าของของของน้องหญิงอ่ะนะครับนั่นน่ะ ดี เอ็น เอ จับเลยนะครับเนาะไม่ต้องมีประจักษ์พยานนะครับเพราะถ้า ดี เอ็น เอ ติดตัวแล้วจับทันทีเลยนะครับ ตั้งข้อหาให้เลยนะครับถ้ามี ดี เอ็น เอ นะ ถ้ามี ดี เอ็น เอ ตั้งข้อหานะครับเนาะนะคุณ ณัฐธิดานะครับเนาะนะครับถ้ามี ดี เอ็น เอ ต้องตั้งข้อหานะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรสักอย่าง ตั้งข้อกล่าวหานะครับนะฟังไว้นะครับถ้ามีถ้าว่าเขาตั้งข้อกล่าวหาว่าลุงพลนะครับเจตนาฆ่าน้องตั้งข้อกล่าวหานะไม่ได้ตั้งข้อหานะครับเนาะนะครับ <coughs> บางคนไม่รู้ เอฟ ซี บางคนไม่รู้นะครับเนาะได้ยินพวกไอ้นั้นขู่ว่ามี ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ นะครับนะแต่ยังเป็นข้อกล่าวหาคือสงสัยนะครับสงสัยลุงนะครับเนาะมันไม่ใช่อ่าถ้าอย่างมี ดี เอ็น เอ ติดเนี่ยเห็นไหมล่ะ ไอ้ออฟนะครับเอ่อมันก็โดนตั้งข้อหาให้เลยเห็นไหมล่ะนะครับอ่าไอ้ออฟมันก็โดนตั้งข้อหาให้เลย เห็นไหมเอ่อคดีของอ่าโจ้ถุงดำก็โดนตั้งข้อหาให้เลยเพราะมี ดี เอ็น เอ ติดในตัวของของศพนะครับอ่านี่แหละครับอย่างอื่นไม่ไม่สนใจอย่างอื่นไม่สำคัญนะครับหลังจากนั้นจะไปเจอ ดี เอ็น เอ ที่ไหนก็แล้วแต่เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ แฝงจ้ะ นะครับเนาะ ดี เอ็น เอ แฝงนะครับนะนะครับอ่าไอ้ทนายปากห้อยว่ามี ดี เอ็น เอ แฝงไม่ ดี เอ็น เอ แฝงไม่มีน้ำหนักนะครับ ดี เอ็น เอ แฝงไม่มีน้ำหนักช่วงเอ่อช่วงนั้นนะครับที่จัดงานส่งงานศพอะไรของของของบ้านหลังนั้นนะลุงก็ไปช่วยนะครับอาจไปจับนั่นจับนี่เขาอาจจะลอก ดี เอ็น เอ ที่ไปติดตรงนั้นตรงนี้ไปก็ได้มันเปลี่ยนไปได้ทั้งนั้นนะครับเออนะครับไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ว้าอะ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 อิ้วนะครับนะเนี่ยก็เข้าฟ่างนะครับกระพริบถี่แล้วนะครับนะอ่ามีแต่ เอ บี ซี นะครับ <laughs> ว้าอะอะอะนะครับสายหยุดสิริธรรมนะครับขอบคุณฟ้าประวันรัตน์นะครับเออนี่นะครับนะนี่แหละครับลุงบางคนไม่เข้าใจนะครับที่จริงลุงบางคนอยากให้ เอฟ ซี ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้เข้าใจนะครับนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับเข้าใจว่าการตั้งข้อหากับข้อกล่าวหาเนี่ยมันแตกต่างกันราวฟ้ากับดินนะครับถ้ามีดีถ้าลุงพลว่าลุงมงคลนะถ้าเขามี ดี เอ็น เอ ลุงพลนะติดในร่างกายถ้ามี ดี เอ็น เอ ลุงพลติดในร่างกายหรือเขาไปได้ ดี เอ็น เอ ลุงพลจากที่ไหนมาก็แล้วแต่นะครับเขาจะต้องตั้งข้อหานะครับนะนะตั้งข้อกล่าวหาไม่ใช่ว่าตั้งข้อกล่าวหาตั้งข้อหาเลยนะครับ เอ่อเอ่อ เอฟ ซี บางคนไม่รู้นะครับเนาะมันมันแตกต่างกันราวฟ้ากับดินน่ะตั้งข้อหาว่า พยายามเอ่อตั้งข้อหาว่าพยายามทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ยกับตั้งข้อกล่าวหาคือข้อสงสัยกับความจริงเลยเห็นเห็นกับตาเลยนะดูลุงก็แต่ไม่เม้นนะครับขอบคุณมากนะครับนะคุณณัฐิยาณัฐิดานะครับลุงๆเนาะเอาสายนะครับ มาชาร์จอ่ะคุยต่อเลยค่ะนะอ๋อไม่ไม่มันแดงนะครับนะมันแดงมันแดงนะครับเครื่องมันร้อนนะครับนะเครื่องแล้วมันจะเป็นอะไร ซี พี ยู นะครับนะแดงเล็กๆแล้วมันมีขาแยกออกเยอะแยะเลยนะครับถ้าเรียกว่า ซี พี ยู มันร้อนนะครับนะ ซี พี ยู โอ้ยเนื้อเรื่องเนื้อนะก็เลิงเลิงนะครับว่าอ่าอ่าพัชรีอยากจะไปหาอ่าอ่าชิดปากแปรแล้วนะครับ <laughs> ว่าอ่าอ่าอ่าประชดนะครับสนมเอนนะครับนะครอบครัวสำหรับคลิปนี้นะครับสุดใจจวนเพนนะครับคุณป๋าเล็กป้าเล็กนะครับเนาะลุงมงคลจะลงก่อนแล้วนะครับนะอ่านะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับคุณ บี สิบห้านะ